สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรากับการรีวิวรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอย วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับ Yamaha WildZoom ปี 2026 รถจักรยานยนต์แอดเวนเจอร์สายลุยที่อัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีและดีไซน์ล้ำสมัย พร้อมลุยทุกเส้นทางไม่ว่าจะถนนเมืองหรือทางวิบาก มาเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกกันก่อน Yamaha WildZoom 2026 มากับรูปลักษณ์ใหม่หมดจดตัวรถดูดุดันแข็งแรงมีความเป็นแอดเวนเจอร์ไบค์ที่เต็มเปี่ยมด้วยความมั่นใจ โครงสร้างเฟรมผลิตจากอลูมิเนียมอลลอยที่น้ำหนักเบาแต่แข็งแกร่ง ด้านหน้าโดดเด่นด้วยไฟหน้าเลดคู่แนวตั้งทรงแหลมให้ความรู้สึกเหมือนสายตาเหยี่ยว พร้อม Daytime Running Light ดีไซน์แบบ DRL แสงคมชัดมองเห็นได้ชัดเจนแม้ในเวลากลางวัน แฟริงด้านข้างออกแบบให้ลู่ลมดีเยี่ยม ช่วยลดแรงต้านขณะขับขี่ที่ความเร็วสูง บังลมหน้าสามารถปรับระดับได้ตามสไตล์การขับขี่ ไม่ว่าจะทางเรียบหรือทางลุยล้อหน้าแบบซี่ลวดขนาด 21 นิ้ว และล้อหลัง 18 นิ้วรองรับการใช้งานแบบออฟโรดเต็มรูปแบบ พร้อมยางแบบ Dual Purpose ที่สามารถใช้งานได้ทั้งถนนปกติและทางดิน ด้านท้ายของ WildZoom 2026 ออกแบบได้อย่างลงตัวตัวเบาะนั่งแบบ 2 ระดับนั่งสบายแม้ขับทางไกล ชุดไฟท้ายเลดแบบเรียวให้ความรู้สึกทันสมัยพร้อมแร็กท้ายสำหรับติดกล่องสัมภาระ หรือจะใส่กล่อง top case เพิ่มก็สะดวกมีกุญแจ smart key ที่สามารถสตาร์ทเครื่องจากระยะไกล เพิ่มความสะดวกในการใช้งานประจำวัน ด้านขุมพลัง Yamaha WildZoom 2026 ใช้เครื่องยนต์ 2 สูบเรียงขนาด 890 cc แบบ DOHC 4 วาล์วต่อสูบระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังสูงสุดที่ 105 แรงม้าที่รอบเครื่องประมาณ 9,500 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดที่ 95 นิวตันเมตรที่รอบต่ำเพียง 6,500 รอบให้แรงดึงที่ต่อเนื่องตั้งแต่รอบต้นถึงปลาย พร้อมเกียร์ 6 สปีดและระบบ Quick Shifter ทั้งขึ้นและลงเกียร์ที่ให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลไม่สะดุด ระบบกันสะเทือนหน้าเป็นแบบหัวกลับ Upside Down จาก KYB ขนาด 43 มิลลิเมตร ปรับระดับได้ทั้งความแข็งและการคืนตัว ส่วนด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวพร้อมกระเดื่องทดแรง ให้ความมั่นคงในการขับขี่ทั้งบนถนนเรียบและขรุขระ ระบบเบรกหน้าดิสคู่ขนาด 298 มิลลิเมตร พร้อมคาลิเปอร์แบบเรเดียนด้านหลังเป็นดิสเดี่ยวขนาด 245 มิลลิเมตร ทั้งหน้าหลังมาพร้อม ABS แบบ 2 จังหวะปรับได้ตามสภาพถนน Yamaha ยังใส่ใจเรื่องความปลอดภัยด้วยระบบ Traction Control แบบ 3 โหมด ระบบ Cruise Control สำหรับการขับขี่ทางไกลโดยไม่ต้องกำคลัตช์และระบบ Cornering ABS ที่ช่วยควบคุมเบรกขณะเข้าโค้งไม่ให้ล้อหน้าหรือหลังล็อก เพิ่มความมั่นใจแม้ในสภาพถนนเปียกหรือโค้งแคบ หน้าจอแสดงผลเป็นแบบ TFT ขนาด 7 นิ้วเชื่อมต่อได้กับสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธและแอปพลิเคชัน Yamaha Ride Control ทำให้สามารถดูการแจ้งเตือนการนำทางและข้อมูลการขับขี่แบบเรียลไทม์รองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์ OTA โดยไม่ต้องเข้าศูนย์ ในด้านราคา Yamaha WildZoom 2026 เปิดตัวในประเทศไทยที่ราคาเริ่มต้นประมาณ 429,000 บาท มีให้เลือกทั้งหมด 3 สีได้แก่เทาดำเมทัลลิก น้ำเงินด้าน Adventure Blue และสีทราย Earth Sand Matte พร้อมอุปกรณ์เสริมให้เลือกอีกมากมาย เช่นการ์ดแฮนด์ การ์ดเครื่องยนต์ กล่องสัมภาระ เบาะแบบทัวริง และไฟสปอตไลท์สำหรับสายท่องเที่ยว สรุปแล้ว Yamaha WildZoom 2026 เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าจับตามองอย่างยิ่ง เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถมอเตอร์ไซค์ที่สามารถใช้งานได้ทั้งในเมืองและออกทริปผจญภัย มีพละกำลังที่เหลือเฟือเทคโนโลยีล้ำสมัยพร้อมฟังก์ชัน เพื่อความปลอดภัยครบถ้วน ดีไซน์ก็สวยโดดเด่นและบึกบึนตามสไตล์ adventure bike ใครที่กำลังมองหารถคู่ใจคันใหม่ไว้ลุยทุกเส้นทาง Yamaha WildZoom 2026 อาจเป็นคำตอบที่ใช่สำหรับคุณครับ